สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่บ้านหลังใหญ่ในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นบ้านสิงคโปร์ค่ะ แต่ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงประเทศสิงคโปร์ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นบ้านของสถาปนิกรายใหญ่หรือว่า master สถาปนิกคนสิงคโปร์ที่ออกแบบบ้านที่ใหญ่เก๋ functional หลังนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะว่าลักษณะจะเป็นอย่างไร เชิญเลยค่ะ ค่ะทุกท่านคะแล้วตอนนี้นะคะเอสเตอร์ก็มาอยู่กับทางเจ้าของบ้านค่ะ ก็คือคุณวิลาวันซึ่งเป็นภรรยาของคุณลีโอนาร์ดนะคะ คุณวิลาวันเป็นคนไทยค่ะ แล้วก็คุณลีโอนาร์ดเป็นสถาปนิกคนสิงคโปร์เดี๋ยวเอสเธอร์จะขอถามคำถามกับทางคุณวิลาวันนะคะว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจขายบ้านใหญ่หลังนี้ ซึ่งมันลงตัวมากสำหรับทั้งครอบครัวของคุณวิลาวันแล้วก็แขกหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาเยือนค่ะ
ใช่จริงๆพี่คิดว่าบ้านหลังนี้อยู่สบายมากไม่ได้คิดอยากจะขายแต่ว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเราสองคนแต่ว่ามันดีมากสำหรับเวลาญาติเรามาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นญาติของเขาที่มาจากสิงคโปร์ หรือว่าญาติของพี่ที่มาจากต่างจังหวัดไปมาไปมาก็คือใหญ่เกินไปจริงๆ <laughs> เหนื่อยในเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยในการดูแลในการดูแล
ค่ะคุณ วิลาวันก็เหนื่อยในการดูแลเพราะว่ามันใหญ่เกินไป
ค่ะแล้วเวลาที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยพี่ก็ต้องอยู่คนเดียว แล้วมันแบบ
อ๋อ
ใหญ่เกินไป <laughs> ก็ให้ทั้งบ้านมาอยู่เป็นเพื่อนก็ยังดูใหญ่อยู่ ก็เลยคิดว่า
อ๋อค่ะ
อยากจะอยู่แบบเล็กๆนิดนึงถ้าคนที่ได้มาอยู่ที่นี่ก็คือโชคดีอ่ะโชคดีที่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะว่าหนึ่งมีความเป็น privacy มากเลยเงียบสงบ
ค่ะ
กลางคืนนี่มีหิ่งห้อยนะ
ที่นี่มีหิ่งห้อยด้วยนะคะตอนกลางคืน
เห็นหิ่งห้อย หิ่งห้อย คือ หาไม่ได้เลยในเชียงใหม่ที่จะเห็นหิ่งห้อยสงบมากค่ะสงบเงียบ
เพราะว่าด้านข้างเนี้ยเป็นดินดำน้ำชุ่มแล้วก็มีลำน้ำ
ใช่ น้ำมีตลอดน้ำมีตลอด
อยู่ด้านข้างที่น้ำไหลตลอด
สงบสงบมากค่ะแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่สุดซอยด้วยไม่มีใครมารบกวน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไกลจากเมืองใกล้มาก
ทีนี้คุณลีเอลนาร์ดบ้างค่ะ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็น อาจารย์สอนสถาปนิกแล้วมีมุมมองนะคะในการที่จะใช้บ้านหลังนี้เพื่อที่จะอยู่อาศัยและรับรองด้วยแต่มาถึงจุดที่ท่านต้องตัดสินใจขายเนี่ยค่ะเดี๋ยวเอสเธอร์จะถามท่านนะคะว่าตัดสินใจยากไหมนะคะที่จะส่งต่อบ้านหลังนี้นะคะไปให้กับเจ้าของตัวจริงท่านถัดไปค่ะ Leonard, because of you are build this house and which you are architecture, you draw it and you have loved this house, but finally 10 years right now, you are sure to sell this house?
Actually, I feel a bit apprehensive to sell, but I'm getting old. But I can always design another house, which is smaller, more convenient for me. So that's my main purpose.
Okay ค่ะ Thank you very much ค่ะ Thank you for your give my company an opportunity to me to representative your house to sell your house to customer.
Okay, thank you.
Thank you very much.
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านหน้า ซึ่งถัดจากโรงจอดรถค่ะ พอเราเข้าประตูนี้เข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่ามีสวนน้ำอยู่ที่นี่ เป็นลักษณะของเซนคือหยินหยาง ที่ทำให้ได้อากาศที่เย็นแล้วก็รับลมค่ะ พอเราเดินเข้ามาส่วนแรกของบ้านเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของต้อนรับหรือว่า foyer นั่นเองค่ะ foyer ส่วนนี้นะคะจะเปิดโล่งทั้งหมดเลยทุกด้าน แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องฝนจะสาดเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่ากันสาดที่สร้างไว้นะคะ มีทั้งตัวรางริน แล้วก็ยื่นออกไปยาวมาก ลมไม่สามารถที่จะพัดฝนเข้ามาในนี้ให้เปียกได้เลยค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ บริเวณด้านในก็จะเป็นมุมทำงานของคุณผู้ชายด้านขวามือ ห้องนี้เนี่ยจะมีการปูพื้นปาเก้แล้วตกแต่งด้วยไม้นะคะทำให้ได้อีกความรู้สึกหนึ่งคือความสงบทำงานส่วนตัวได้ที่นี่เลยค่ะ และเมื่อเราเดินออกมานะคะ พอออกมาที่นี่มันได้อีกความรู้สึกหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ออกมาแล้วก็เรามาเห็นถึงการตกแต่งด้วยไม้จริง ข้างหน้าบ้านที่มีบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะนั่งเล่น จิบเครื่องดื่ม หรือว่านั่งคิดงานสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ บริเวณด้านในนี้นะคะ ถัดจากพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโซนของ dining เป็นโต๊ะที่เขาซื้อลักษณะไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้ทั้งท่อนเลยค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารที่อยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านทั้งสองหลังค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เอสเธอร์ขออธิบายเลยค่ะ ลักษณะเด่นของทรัพย์ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาได้ออกแบบบ้านให้มี2โซนด้วยกัน 2 โซนนี้ด้านหนึ่งจะเป็นบ้านผู้อยู่อาศัย และอีกด้านหนึ่งจะเป็นบ้านของแขกหรือว่าครอบครัวใหญ่ ที่จะมี2ครอบครัวอยู่ด้วยกันร่วมรั้วเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราจะไปดูโซนแรกกันค่ะ เชิญเลยค่ะ สำหรับฝั่งแรกนี้นะคะจะเป็นฝั่งที่มีห้องรับแขกใหญ่อยู่ แต่ก่อนที่เราจะเข้าห้องรับแขกนี้ก็จะมีห้องน้ำที่แขกหรือว่าเจ้าบ้านเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้ได้ พอเราเข้ามาก็จะเห็นถึงห้องรับแขกที่โอ่โถงข้างในนี้ค่ะ ด้านในนี้นะคะก็จะมีการตกแต่งให้เป็นลักษณะของ Family จะมีอุปกรณ์ที่เราเห็นทั้งหมดนี้มาพร้อมกับชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ก็จะมีเครื่องเสียงบางส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ ที่ทางเจ้าของบ้านจะไม่ได้ให้แต่เป็นของโชว์ค่ะ ตอนนี้เอสเธอร์จะพาคุณผู้ชมไปดูห้องพิเศษของบ้านหลังนี้ที่ประตูนี้กันค่ะ ไปกันเลย ว้าว เราปิดประตูแล้วจะได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องเก็บเสียงค่ะ ห้องนี้นะคะถูกแต่งไว้ให้เป็นห้อง home theater บุไว้เรียบร้อยนะคะ การออกแบบและดีไซน์ของสถาปนิกแล้วก็เพื่อนของเขาที่เก่งในเรื่องของเครื่องเสียงมาช่วยในการจัดระบบ surround ในห้องนี้ค่ะเอสเธอร์มีโอกาสได้คุยกับเขา คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบในเรื่องของเสียงที่มีคุณภาพ แล้วก็ชอบห้องนี้มากๆ ไม่ว่าจะไปสร้างบ้านหลังไหนนะคะ เขาก็จะให้ความสำคัญกับทางลูกบ้านที่ต้องการมีห้องส่วนตัวแบบนี้ เพราะว่าสามารถใช้เวลาทางครอบครัวด้วยกันได้ค่ะ เมื่อเราเดินผ่านห้องโถงมานะคะ ประตูด้านซ้ายนี้เป็นประตูที่เปิดไปยังห้องนอนล่างที่มีทั้ง ห้องนอนและห้องน้ำในตัวค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ถูกแต่งไว้เพื่อที่จะ take view สวนทางด้านขวามือ แล้วห้องน้ำที่อยู่ด้านในนี้เขาก็จะแยกโซนที่มีแต่งตัว มีโซนแต่งตัวด้านนี้นะคะ สามารถที่จะวางพื้นที่วางของข้างในด้วยเยอะเลยนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาในห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบ shower แล้วก็ built-in เคาน์เตอร์ห้องน้ำไว้เรียบร้อยเป็นหินอ่อนค่ะ ทั้งหมดนี้ด้านในนี้นะคะ ก็จะแยกโซนเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ บริเวณนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นในห้องนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เราเห็นได้ชัดเลย คือการใส่หน้าต่างบานใหญ่ ลักษณะของการทำบานประตูเนี่ยก็จะเป็นบานเปิดค่ะ ความคิดหลักเลยของสถาปนิกท่านนี้คือให้การไหลผ่านของอากาศเป็นไปอย่างสมดุลในทุกๆชั้นของบ้าน เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันเลยนะคะ ไปค่ะ บันไดบ้านหลังนี้เขาสวยมากเลยนะคะ ตรงชั้นพักบันไดก็กว้าง และเขามีด้วยกันถึง 3 ชั้นค่ะ พอเราขึ้นมาที่ชั้น 2 เราก็จะพบกับห้องนั่งเล่น หรือว่าศูนย์รวมของคนในชั้นนี้ เนื่องจากว่าบริเวณนี้จะเป็นห้องโถงที่ทางสถาปนิกท่านเนี่ยออกแบบไว้สำหรับตัวเองหรือว่าลูกนะคะ ใช้พื้นที่ในทั้งสองห้องเนี่ยจะออกมาใช้เวลาด้วยกันก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลย เรามาดูห้อง master กันหลักๆเลยนะคะ จะเป็นตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องแต่งตัวเก็บเสื้อผ้า แล้วก็ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำลักษณะของเขาก็จะเป็นบานกระทุ้งค่ะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีอ่างด้วย อ่างอาบน้ำก็จะเป็นแบบไม่สูงมากค่ะ สามารถที่จะขึ้นลงได้ง่ายๆ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในผู้สูงวัยนะคะ แล้วบานนี้ก็สามารถ take view ไปที่ลำน้ำร่องขุ่นได้เลย ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นสวนนะคะ ไม่มีเพื่อนบ้าน ด้านในเนี่ยเขาจะเป็น shower แล้วก็มีสุขภัณฑ์ที่นี่ ออกมาแล้วก็เดินตรงเข้ามาที่ห้อง master นะคะสำหรับห้อง master ค่ะ ก็จะมีเตียง king size แล้วก็โต๊ะสำหรับจิบชากาแฟในช่วงเช้า พื้นที่ห้อง master ทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถมองไปบริเวณด้านหน้าบ้าน หรือว่าห้องรับแขก แล้วก็สามารถที่จะ take view ด้านขวามือ ซึ่งเป็นฝั่งสวน เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่ 2 กันไปค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีห้องใต้หลังคาด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ challenge มากเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูห้องครัวกันต่อเลยนะคะ ไปค่ะ สำหรับห้องครัวบ้านหลังนี้นะคะ เขาทำให้เป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนทั้งหมดเลย ทุกแห่งที่เราจะหมุนตัวไปเนี่ย ก็คือมีเคาน์เตอร์ แล้วก็ลิ้นชัก cupboard ให้เราใช้สอยทั้งหมดเลยค่ะ มีตู้เย็นที่เป็นตู้เย็นพอเหมาะพอดีกับการ built-in นี้เรียบร้อย เรียกว่าอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องตู้เก็บของ แล้วก็การ cooking เนี่ยก็ทำเตาไว้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าจะทำความสะอาดเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เอาละเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันต่อค่ะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นทางเดินขึ้นชั้น 2 ของฝั่งแขกค่ะ ตรงนี้พอมาถึงชั้น 2 ก็จะเห็นการปูพื้นด้วยปาเก้ไม้ทั้งหมดเลยนะคะ และขวามือนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ บ้านนี้นำเรามายังที่ห้องน้ำแบบ shower ห้องนี้ก็จะ take view ของหน้าบ้าน ซึ่งมีพื้นที่ว่างอยู่ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสีขาว ตรงนี้สามารถมองลงไปเห็นห้องทำงานแล้วก็สวนน้ำหน้าบ้านค่ะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้สามารถจัดเซตเป็นห้องออกกำลังกายเหมือนอย่างที่คุณลีโอนาร์ดจัดไว้นะคะ เขาออกกำลังกายยามเช้า แล้วก็มองไปยังพื้นที่สวนด้านหน้าบ้าน ส่วนในนี้นะคะจะเป็นห้องนอน ห้องนอนนี้จัดเป็นเซต king size ไว้ค่ะ แล้วก็เขา built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าห้องนี้เนี่ยก็มีหน้าต่างเพื่อที่จะให้อากาศนะคะถ่ายเทได้สะดวก เพราะว่าถึงแม้ว่าไม่ติดแอร์เลยนะคะ ห้องนี้ก็ยังเย็นอยู่เลยค่ะ พื้นที่หลังบ้านนี้นะคะก็คือแม่น้ำร่องขุ่นซึ่งมีน้ำไหลตลอดปีค่ะ และเมื่อเราอยู่ที่ชั้น 2 ห้องนอนเมื่อสักครู่มองลงมาก็จะเห็นวิวที่นี่ และต่อจากนี้นะคะ พอเอสเธอร์เดินออกตรงไปผ่านประตูบานนี้ ก็คือโรงรถนั่นเองค่ะ โรงรถของเขาสามารถจอดรถได้ 2 คัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของที่สามารถเก็บของใช้ต่างๆ ทั้งของใช้ในบ้านหรือว่าใช้กับรถนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านข้างก็จะเป็นพื้นที่ซักล้าง แล้วก็พื้นที่ด้านขวาที่เราเห็นมีบานประตูปิดเปิดนี้ จะเป็นห้องแม่บ้านค่ะ พื้นที่ซักล้างโซนนี้ตากผ้าที่นี่ได้สบายเลยค่ะ ถ้าเราเดินไป ข้างหลังบ้านที่เป็นครัวเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนั้นก็คือส่วนของสวนครัวนั่นเองค่ะ พื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ดินทั้งหมด 117 ตารางวาค่ะ แล้วตอนนี้ที่เอสเตอร์ยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวอาคารขนาดใหญ่ทั้งสองฟากนี้ค่ะ เป็นบ้านที่วางอยู่บนโฉนดทั้ง 117 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ที่เอสเตอร์กำลังเดินลงมาอยู่นี้นะคะ ตั้งแต่ตรงซีเมนต์นี้ยาวไปจนถึงต้นขนุนเนี่ย ด้านนี้ก็คือพื้นที่งอกที่เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถพัฒนาเป็นสวน หรือว่าจะสร้างสระว่ายน้ำบริเวณนี้นะคะ เพื่อจะเอาไว้พักผ่อนหรือว่าออกกำลังกายในบ้านได้ค่ะ พื้นที่งอกที่คุณผู้ชมจะได้จากบ้านหลังนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 50 ตารางวาค่ะ สำหรับบ้านส่วนตัวหลังนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ 12.5 ล้านค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ มองหาบ้านนอกโครงการที่ปลอดภัย แล้วก็ใกล้เมืองมากๆอย่างนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าชมบ้านกับทางเอสเธอร์หรือว่าทีมงานเรียลเตอร์เชียงใหม่ ตาม contact number ติดต่อต่อจากนี้ได้เลยค่ะ และก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ ขอฝากคุณผู้ชมที่จะคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไร โปรดกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับเราด้วย เพื่อคุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านดีๆ ที่เชียงใหม่ด้วยกันในคลิปถัดไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ